เซอร์ไพรส์แมคคอรนีเปิดแฟนพร้อมกับสวมแหวนขอแต่งงานแล้วค่ะ สละโสดแล้วจ้า ข่าวดีเซอร์ไพรส์รับรุ่นของวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเมื่อนางเอกสาวแมคคอรนีได้โพสต์คลิปนาทีที่สุดซึ้ง สุดซึ้งถูกหนุ่มหล่อขอแต่งงานอย่างเขิน และสะใภ้ขอชอบ และสวมแหวนช่อดอกไม้ แหวนเพชรเม็ดโต และโดยเจ้าตัวก็แคปชั่นว่ามีรักก็อยากจะมั่นคง และซื่อสัตย์กับตรงที่อยากจะอยู่ถูกบ้าง แต่งงๆเหมือนกันนะคะ อีโมจิหัวใจสีแดง ท่ามกลางคนคอมเมนต์แสดงความยินดีกับเพื่อนพี่น้องวงการบันเทิงและแฟนคลับ นอกจากจะสะพายแล้ว ที่แม็กนั้นก็ยิ้มหวานใจตัวจริง เสียงจริงแล้วค่ะ ยังเปิดตัวพร้อมกับข่าวดีอีกด้วยเลยนะจ๊ะ